สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วกับเกม Team Fortress 2 นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครที่ผมรักใช่ครับ ก็คือ Soldier นั่นเอง แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเซตที่ผมเรียกว่าเซตอมตะนะครับ ที่ผมเรียกอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นเซตที่ตายยากที่สุด ผมแบบทดลองมาหลายครั้งแล้วว่าเซตนี้น่าจะดีสุดแล้วก็คือ อย่างแรกเราต้องใช้ black box อันนี้ black box อะไรก็ได้ ผมแค่ใช้ black box มี skin เฉยๆอันที่สองต้องมีหอยทากนะผมเรียกว่าหอยทากมันคือคอน the Conqueror อะไรอ่านไม่ออกอีกแล้ว Conqueror ตอนแรกผมอ่านว่า Conqueror ไม่รู้อะอันที่สามก็คือต้องใช้ Escape Plan นะครับ ตอนแรกผมใช้อันนี้ จะได้แบบตีเพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนไปไวแต่ก็คิดว่าเอานี้น่าจะดีกว่า ตอนเลือดน้อยจะได้วิ่งหนีไปเก็บเลือดไง นี่แหละที่ผมเรียกว่าเซตอมตะก็เพราะอย่างนี้แหละแบบ ตอนเจอใครก็ยิงปุ๊บได้เลือดใช่ไหมถ้าเกิดว่าเลือดน้อยก็มีนี้ อันนี้จะเพิ่มเลือดเรื่อยๆทีละหนึ่งถึงสี่ใช่ไหมเออส่วนนี้ก็เอาไว้วิ่งหนีตอนเลือดน้อย แบบจะได้หนีทัน โคตรโคตรเฟี้ยเลยผมบอก ส่วนแต่งตัวนี้ไม่ต้องสนอันนี้ไม่จำเป็นก็ได้ อันนี้ผมแค่เอาให้มันคุมธีมสีเขียวเฉยๆนะโอเคครับก็ เนี่ยครับเผื่อคนดูอยากจะรู้ว่าผมเล่น map อะไรบ้างผมติ๊ก map แค่นี้จริงๆนะผมเป็นคนเลือก map เล่นนะผมเป็นเด็กเด็กเด็กเลือกกินนะเด็กเลือกกิน อะไรไม่อร่อยไม่กินนะมันดูดิเลือก map เล่น <laughs> อ้าวที่จริงผมจะติ๊กดีกูดคลิปก็ได้แต่ว่าทำคลิปแบบอย่างเงี้ยมันดีกูดคลิปมันต้องใช้อาวุธเนาะงั้นก็ไปดูเลยเอ้า ห้องมาพอดีเลย map Two Force โอ้พระเจ้า แบบนี้ไม่มีวันจบแน่นอน ไม่เป็นไรเล่นได้เหมือนกันอ๋อ map เพิ่งเปิดเลยนี่ว่ะคนเพิ่งเข้าเซิร์ฟกันใหม่เลยเว้ยนี่อันนี้ผมเพิ่งได้ทันมาใหม่ วี โอ้ยใครมันยิงวะ <laughs> ปิ้ว ปิ้ว ไม่โดนเอาโดนด้วยเว้ย อุ้ยทันใหม่เว้ย อุ้ยโอ้ยนี่ไง โอ้ Demoman Demoman ข้าง Demoman ข้างโอ้ Demo ข้างมาดิ มาดิ ข้างข้างข้างมีคนข้างผมว่าผมคงต้องแบบ spawn camp โอ้โห scout ทีมแดง <laughs> scout ทีมแดง มันไปนู่นแล้วอ่ะ โอ้ตายเลยเหรอ <laughs> เมื่อกี้นัดเดียวตายเลยผมยังไม่ทัน จ้างมันเถอะ Demoman เอ้ย เอ้ยไพโลไม่เอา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  โอ้ยอย่ายุ่งกับฉัน โทษทีไพโลเก่งเกิน อ่าฮะ ขออนุญาตเป่า ฮึบ ย่อ โอ้นี่ทำไมเราเดโม ป๊อตเหรอโอ้โหโอ้โหป๊อตแทนเดโมอู้อย่างไวอู้โอ้โหไม่ได้แล้ว โคตรไว หนีมาเก็บเลือดก่อนครับขอโทษทีครับคุณเดโมแมน ตามมาดิ ตามมาดิ พี่โดนปุ้งว้า ฟินฟินนะและน้ำขี้ฟินนะ ขำ ดูดยาไม่ใช่ต้องมีสักคนผมว่าผม rocket jump ขึ้นไปบนนี้จ้ะ เราเลือดได้สัก200ไม่ไปต่อ โอ้แม่สาวน้อยเซนดี้กันพุยเซนดี้กัน ปึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ ไม่พังโอ้ยโอ้ยมาทำไม ผมขอโทษผมผิดไปแล้ว ผมผิดไปแล้วอย่ามารู้เท่าไม่ถึงการ ขอโทษมาดิมาดิกลัวเหรอกลัวใช่ผมกลัว ผมว่าอยู่ใต้อยู่ในอ๋อ อะไรเนี่ย ทำอะไรตรงนี้ ไปดิ ลงไปไม่ทำว่าไม่เห็นแล้วกัน ไปสิ เต้นบ้างเย้ นี่คือความขี้โกงของการมีทันนะเพราะว่า มันจะทำมันจะทำให้คุณเห็นแบบมุมมองไกลกว่าเดิมไง โอ้ยเดโมข้างไม่อยู่แล้วเดโมข้าง จะเป่าแล้วอ่ะบอกว่าผมขึ้นไปด้านบนแล้วค่อยเป่าดีกว่า เออไหวผมดูผิดคน นี่ผมดักตรงนี้ ไม่มีใครเห็น มีสเกลเห็นนี่หว่า โอ้ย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  โอ้ คนไทยปะเนี่ย น้ำโมหรือเปล่า ผมก็ เรียกชื่อทุกคนเป็นคนไทยหมดเลยนะเดี๋ยวต้องช่วยเพื่อนแคปไม่งั้นเกมนี้ไม่จบ สวยโอ้ยยังเก่งเมื่อกี้เห็นว่าไอ soldier คนเมื่อกี้ มันเก่งเดี๋ยวผม คิดเอง ไม่รู้ดิ สเกลเดี๋ยว ไม่ตายอ๋อตายละสวย ไปเอากระเป๋าต่อจากเพื่อน ว้าว3 นัดติดรู้สึกเก่ง ขอกระสุนด้วยไปเลยเพื่อน เป่าแล้ว ทุกคนต้องได้บัฟ ไปเลยเพื่อนตามหลังอยู่ ซ้ำ อุ้ย อย่าแอร์บัสอะไรเวลานี้ แอ เอ้ยทันได้ทันนะทันนะได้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 แล้วเจอดี เดี๋ยวดูดี ไอ้เราก็พวกบ้าจี้ด้วยไงโดนทีมันต้องล้างแค้นเนาะ อย่ามายุ่งอ้าว จุบหนีไง ไปแล้วอย่ามายุ่งกับผมอย่ามายุ่งกัน อ้าวเพื่อนได้กระเป๋าแล้วนี่สวยเพื่อน จมไปก่อนยังไงก็ไม่ได้ยิน ที่ ปุ้ง แมว ไป เป่าทำไมไม่รู้เป่าอะไรตอนนี้เนี่ย แหละมาทันอีกแล้วอ่ะ โอ้ยเนี่ย ที่ผมรู้แล้วทำไมผมเล่นยากอะเซิร์ฟนี้มีแต่ Pyro แน่เลยฝั่งนู้น Pyro เต็มเซิร์ฟเลย เฮ้ยจ่อ ดักแน่มาดัก Demoman ทำไมมันไม่ตายไอ้นัดสุดท้ายมันมีระเบิดเหรอผมขอแบบไม่เจอ Pyro เลยได้ไหม ฝันร้ายมันไม่เอาฝันร้าย Soldier ฝันร้ายลงทานสเกลมา รับช่วงต่อเอง เร็วเร็วเร็วคุมอยู่คุมกัน แล้วก็จำอ๋อ ไม่ได้คิวหน่อยเพื่อน ล่วงตาย โอ้ขี่มาพอดีโทษที engineer เฮ้ยเอ้ยไม่ช่วยกันหน่อยเลยอ๋อ medic อะไรเยอะ medic แบบยืนแบบ ยืนหมุนน่ะ
Go, go, go!
วับนี่จะเล่นโอ้ยทำไมกี่ตัวเนี่ย สวย spy หยับ หยับ โหมันเก็บหมดเลยอ่ะมันเคมหมดเลยอ่ะ ไม่มี พี่ ไม่โดนว้าว rocket launcher ใส่ดินปืนเยอะขนาดไหนเนี่ย อ้าวสวยดิสวยดิ สวยดิ medic medic ติดก็สวยดิ อุ้ย มาจูบปากกันเลยตรงนี้หนี หนี หลบไป เกือบตาย ตรงนี้มีว้า jump scare สังเกตนะครับตอนนี้มีคนกดตุยเต็มเลยฝั่งนู้น มันหนีไม่อยากโดนยิง เย้จบแล้ว โคตรง่าย ผมได้ตั้ง25สกอร์ฆ่าได้15ตัวเอ้ย ถึงเป้าหรือเปล่าถึงมั้งถึงแหละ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  ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เป็นครั้งแรกที่เล่น Two Fort แล้วจบ ปกติเล่น Two Fort กว่าจะจบนี่ผมอัดเป็นชั่วโมงได้เลยรู้ <laughs> ผมกะจะตัดคลิปไอ้ Two Fort จบนี่แต่ละคลิปโคตรนาน ก็อยากให้ผมอะไรให้ผมแบบ ทำอะไรก็คอมเมนต์นะครับถ้าไม่คอมเมนต์ผมก็อะไรดีถ้าไม่คอมเมนต์ก็จะลงคลิป Soldier เพิ่มมั้งไม่รู้ใช่นั่นแหละของครับบ๊ายบายเจอกันตูมระเบิดระเบิดอยู่ไหนระเบิดตูม